ทุกคนเคยสงสัยกันไหมว่าทำไม Web browser ถึงแสดงผล Web page ของเราออกมาได้ มันมีการ render ยังไง แล้วมีการจัดลำดับไหมว่าจะประมวลผลอะไรก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย สวัสดีค่ะหยก borntodev นะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวิธีการทำงานของ Web browser จริงๆ แล้วเนี่ยมันทำงานยังไง เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมใหญ่ๆกันก่อนดีกว่าหยกจะสมมุติว่าอันนี้คือพี่เปรมกำลังทำหน้าบูดแล้วก็กำลังพิมพ์อะไรสักอย่าง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัว Web browser เนาะ โอเค สมมุติว่ามันเป็น borntodev แล้วกัน borntodev.com เดี๋ยวขอย้ายอันนี้มาตรงนี้เย็บแป๊บนึง
A few moments later.
โอเค หลังจากที่พี่เปมกด enter แล้วเนี่ย มันก็จะมีการส่ง request ไปที่ตัวไหน DNS server ก่อน ทำไมต้อง DNS server แล้ว DNS server มันคืออะไร DNS server เนี่ยย่อมาจาก Domain Name System มันก็คือระบบที่ทำหน้าที่เปลี่ยนแปลงตัว domain name เนี่ยไปเป็น IP address ก่อนเนาะ ซึ่งเป็นค่าตัวเลขที่เบราว์เซอร์ใช้ในการดาวน์โหลดหน้าอินเทอร์เน็ต และทุกๆ อุปกรณ์ที่มีการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตก็จะมี IP address เป็นของตัวเอง ง่ายๆ ก็คือ DNS เนี่ยทำหน้าที่เหมือนเป็น dictionary เพื่อแปลงสิ่งที่เรา search เป็นสิ่งที่คอมพิวเตอร์เข้าใจก็คือ IP address นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น facebook.com github.com หรือ google.com แล้วก็ everything jingle bell อื่นๆ ก็จะมี IP address เป็นของตัวเองนั่นเอง ตอนนี้ domain name ของเราก็คือ borntodev.com เนาะโอ้ตัวหนังสือสุดยอดมาก สมมุติว่า IP ของมันก็คือ 8.8.8.8 เหมือนของ Google แล้วกันไม่รู้ว่า IP อะไร โอเค พอมันได้ IP มาแล้วเนี่ย มันก็จะส่งกลับไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะ IP นี้เนี่ย ส่งเสร็จแล้วก็คือเสร็จลาก่อน บ๊ายบาย ไม่ใช่ ส่งเสร็จแล้วก็จะมีการส่งสิ่งที่เรียกว่า HTTP request เนาะไปที่ตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ของเรา พอได้ IP address แล้วมันก็จะส่ง HTTP request ไปที่ตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ซึ่งมันก็จะเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่เชื่อมโยงกับ IP นั้นนะคะ ตอนนี้เว็บเซิร์ฟเวอร์ก็จะดูแล้วว่า request ที่ส่งมาเนี่ยเป็นคำขอร้องในการขออะไร ขอไฟล์ index หรือเปล่า เออ ถ้าขอไฟล์ index จะส่งไฟล์ index กลับไปทาง HTTP response เนาะ จริงๆ แล้วเนี่ยก่อนที่เว็บเซิร์ฟเวอร์จะทำการส่ง response กลับไป มันก็อาจจะมีการใช้พวก template engine ในการแปลงไฟล์ต่างๆ ก่อน แต่เราจะไม่ได้ลงลึกไปในส่วนนั้นเนาะ เพราะว่าเราจะมาโฟกัสที่เมื่อ response ที่เป็นไฟล์ index เนี่ยถูกส่งมาที่เบราว์เซอร์แล้ว เกิดอะไรขึ้นทำไมเบราว์เซอร์เนี่ยถึงแสดง Web page ของเราออกมาได้อย่างสวยงาม ถ้าให้สรุปสั้นๆ เนี่ยเบราว์เซอร์ของเราจะมีการตีความ HTML แล้วก็มีการประมวลผลแล้วก็แสดงผลออกมานั่นเอง แค่นี้จบแล้วกลับบ้านได้จริงๆ กลับได้ไหมเนี่ย จริงๆ มันมีเบื้องหลังการทำงานของ Engine ต่างๆ เนาะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกัน เราจะมาเริ่มจากการดู Basic Flow ของการ Render Engine กันเลยเนาะ ซึ่ง step แรกจะเป็นการ parsing HTML จะเป็นการอ่านแล้วก็วิเคราะห์ตัว HTML จากนั้นก็จะมีการเอา HTML เนี่ยไปสร้างเป็น DOM tree เนาะ DOM คืออะไร DOM เนี่ยย่อมาจาก Document Object Model โดยพื้นฐานแล้วมันก็คือการแสดง Object ของ HTML ซึ่งมันจะมองคำสั่งในโค้ดเราเนี่ยเป็นโครงสร้างแบบต้นไม้ แล้วก็แปลงพวกชุดคำสั่งให้เป็นหน้าเว็บนั่นเอง เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างโค้ดกันเลย ตอนนี้หยกก็อยู่ในเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า borntodev นะคะหยกจะ inspect เข้าไป ทุกคนก็จะเห็นว่ามันก็จะมีพวก div ต่างๆ เยอะแยะมากมาย มี body มี head มีแท็กต่างๆ เนาะ ซึ่งจากตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นเนาะว่ามันมีส่วน head และใน head ก็มีอะไรอ่ะ มี meta มี link ส่วนใน body ก็อาจจะมีพวกแท็ก p span หรือว่าอาจจะมี div แล้วใน div ก็อาจจะมีพวกรูปภาพต่างๆ เนาะ ตรงนี้โค้ดมันเยอะเกินไปก็เลยอาจจะทำให้ดูยาก เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพกันดีกว่าสำหรับตรงนี้เราก็จะเป็นโค้ด HTML ที่สั้นลงมาเนาะ ก็จะไม่มีอะไรมากก็ hello student แล้วใน span ก็มีตัว web performance แล้วก็มีรูปภาพที่อยู่ใน div ด้วย อันนี้เราก็จะมองว่ามันเป็นต้นไม้เนาะ เรียกว่า DOM tree DOM tree ก็จะประกอบไปด้วย DOM node เนี่ยมี node อะไรบ้าง และในแต่ละ node ก็จะมีพวก element ต่างๆ ซึ่งมันอาจจะเป็น text block หรือว่าเป็นพวก order list เป็น image หรือว่าเป็น element อื่นๆ ก็ได้ ซึ่งการสไตล์ CSS ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับ node เนี่ยก็จะถูกเอามาทำเป็น CSSOM เหมือนกัน เช่นในตอนนี้เรากำหนดให้ทุกอย่างที่อยู่ใน body เนี่ยมี font size เท่ากับ 16 พิกเซล แบ่งออกมาเป็น paragraph อาจจะกำหนด font weight เป็นตัวหนา ตัว span ที่เป็น web performance เราก็ display เป็น none นะคะ แล้วก็มีการกำหนดสีกำหนด position พอได้เจ้า DOM กับตัว CSSOM แล้วเนี่ย มันก็จะเอามารวมกัน ก็จะกลายเป็น render tree นั่นเอง นี่สวยงามมากเลย ซึ่งตัว DOM กับ CSSOM เนี่ย มันมีการประมวลผลพร้อมๆกัน เสร็จแล้วก็รวมเข้าด้วยกันกลายเป็น render tree process นี้ก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นเราไปดูไดอะแกรมอีกตัวหนึ่งกันเลย จากไดอะแกรมนี้ก็จะเห็นว่าขั้นตอนที่เราได้ทำผ่านมาแล้ว จะมี HTML parser แล้วก็มีการทำเป็น DOM tree แล้วก็มีการ parser ตัว CSS แล้วก็ทำเป็น CSSOM เนาะ เอามารวมกัน เสร็จแล้วก็จะกลายเป็นเนี่ย render tree เสร็จแล้วก็เอามารวมกัน มันก็จะกลายเป็น render tree ซึ่งหยกจะขอวนกลับไปที่ตัว render engine กันก่อน render engine เนี่ยเป็นเหมือน painter หรือโปรแกรม paint ที่ทำงานอยู่บน canvas เปล่าๆ โล่งๆ เลย แล้วมันก็เอาพวก HTML CSS มาประมวลผล แล้วก็ display บนเบราว์เซอร์ ส่วน browser engine เนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนจอมพลที่ควบคุมการทำงานระหว่าง user interface และ render engine รวมไปถึงการสื่อสารภายนอกกับเซิร์ฟเวอร์ด้วย และถ้าเราอยากจะเพิ่มพวก interactive logic หรือฟังก์ชันการทำงานต่างๆ เนี่ย คงจะรู้อยู่แล้วว่าต้องพึ่ง programming language ตัวอื่นๆ เช่น JavaScript ซึ่งจริงๆ แล้วเบราว์เซอร์ก็ไม่สามารถเข้าใจ JavaScript ได้ตรงๆ จึงต้องมีตัวแปลภาษาเพื่อให้สื่อสารกันเข้าใจก็คือ JavaScript Interpreter นั่นเอง แล้วแต่ละเบราว์เซอร์ก็จะมีการใช้ Interpreter ที่แตกต่างกันนะคะ และก็ไม่ใช่ว่าเบราว์เซอร์ทุกเจ้าเนี่ยใช้ Render Engine ตัวเดียวกัน จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมบางครั้งเราเปิดเว็บนี้ในเบราว์เซอร์หนึ่งกับอีกเบราว์เซอร์หนึ่งเนี่ยมันอาจจะมีบางส่วนที่แสดงผลแตกต่างกันเล็กน้อย ถ้าจะให้ยกตัวอย่าง Render Engine ก็ Safari เนี่ยมีการใช้เป็น WebKit Chrome ใช้ Blink Firefox ใช้ Gecko ถึงแม้ว่า Engine เหล่านี้เนี่ยจะมีวิธีในการ render page เป็นของตัวเอง แต่มันก็จะมีแนวโน้มที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ และนี่ก็คือรูปตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายขึ้น สมมติว่านี่ Safari อันนี้ Chrome ติง ต่อไปนะคะก็จะเป็น layout phase เนาะ ซึ่ง phase นี้เนี่ยก็จะเป็นกระบวนการการจัด layout ของ node ต่างๆเนาะ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเราก็ได้รู้แล้วเนาะว่าใน render tree เนี่ยมันก็จะมีพวกnode ต่างๆ การจัดวาง layout เนี่ยมันก็จะเอา node ต่างๆ ที่มันจัดออกมาแล้วเนี่ยมาจัดตาม position แล้วก็ตามไซส์ที่เราได้กำหนดไว้นั่นเอง ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมาก เราจะเห็นเนื้อหาทั้งหมดก็ต่อเมื่อมันโหลดเสร็จแล้วเลยอะซึ่งจริงๆ แล้วหลังจาก layout เนี่ยก็จะเป็นการ painting ตามตัวเลยมันก็คือการที่เราระบายสีไปยังแต่ละ node นั่นเอง แล้วพอเสร็จกระบวนการทั้งหมดนี้แล้วก็มีการแสดงผลแล้วเบราว์เซอร์ก็จะทำการ mark document นี้ว่าเป็น interactive ทำให้เราสามารถตอบโต้กับตัวเว็บไซต์นี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังกันอีกสักรอบแบบเร็วๆนะคะ ก็คือมันจะมีประมาณ 5 step หลักๆเนาะตามที่หยกแบ่งได้ <laughs> คนอื่นแบ่งยังไงไม่รู้แต่หยกแบ่งอย่างนี้แล้วกันโอเค step แรกเนาะก็จะเป็นการอ่านไฟล์ HTML แล้วก็มีการประมวลผล จริงๆ มันก็ทำพร้อมกันกับตัว CSS นั่นแหละ จากนั้นมันก็สร้างเป็น DOM tree ออกมา ส่วนของ CSS ก็จะสร้างเป็น CSSOM เสร็จแล้วมันก็จะเอามารวมกันเนาะเป็น step การสร้างออกมาเป็น render tree แล้วก็จะมีการเรียกใช้ layout บน render tree เพื่อมาคำนวณ position แล้ว size ของแต่ละ node เสร็จแล้วก็ระบายสีแต่ละ node ไปแสดงผลที่หน้าจอ จบปิง ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าวิธีการทำงานของ Web browser เนี่ยก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเนาะแล้วตัวของ DOM tree เนี่ยจริงๆ ก็มีให้ศึกษาลงลึกไปอีกเยอะมากๆ เช่นการจะควบคุม DOM เนี่ยต้องทำยังไง ถ้าใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับ DOM หรือเนื้อหาอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้หยกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะซึ่งเห็นไหมว่าวันนี้หยกเปลี่ยนทรงผมด้วยนะเออใครคอมเมนต์ขอเปลี่ยนทรงผมเนี่ยเปลี่ยนมาแล้ว ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หยกด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย